แม่
พล
แม่กว่าเราจะผ่านวันนี้มาได้อะผมแทบแย่เลยนะครับนี่ถ้าผมไม่ได้คำสอนของแม่กับพ่ออะผมแย่เลยนะ
อืม
แล้วแม่หายไปไหนมาครับตั้งหลายปีเลย
แม่ไม่สบาย ไปอยู่กับญาติที่สงขลา บังเอิญโทรศัพท์ก็หาย ก็เลยไม่มีเบอร์พล จะติดต่อพลก็ไม่ได้ แม่เองก็คิดถึงเป็นห่วงลูกไม่รู้จะอยู่ยังไง แต่นั่นแหละโทรศัพท์ก็หาย
แต่แม่ไม่ต้องกังวลนะครับตอนนี้ผมกับบุ๋ม จะมาดูแลแม่เองครับตอนนี้ผมไปเปิดบริษัทใหม่ให้บุ๋ม
อืม
ที่ต่างประเทศเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้แม่แค่อยู่เลี้ยงหลานอย่างเดียวก็พอแล้วแม่ไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไปแล้วผมจะดูแลแม่เองครับ
อืมแม่เองก็ดีใจนะที่ได้เจอลูกและดู เห็นว่าลูกมีครอบครัวที่มีความสุข การงานมั่นคง ที่สำคัญลูกเป็นคนดีแค่นี้แม่ก็มีความสุขแล้ว
ตอนนี้ผมดีใจที่สุดเลยครับแม่
แม่ค้าเอาข้าวต้มใส่ไข่สองถุงนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
อ้าวพี่หลองพี่หลองจริงๆด้วยสวัสดีครับพี่
สวัสดีสามหนุ่ม มา นั่งนี่กันประจำเลยเหรอ
ใช่ครับพี่ร้านนี้ร้านประจำเลย
อ๋อ
อ่าเป็นไงบ้าง
เชิญเชิญครับพี่ไป
มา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 นั่งตรงนี้ก่อน นี่นี่
อ่าเชิญเชิญเชิญครับพี่
อ้าว พี่หลอง สบายดีนะครับพี่ ช่วงนี้ยังทำบ่อเลี้ยงกุ้งเหมือนเดิมไหมครับพี่
พี่ก็สบายดีแต่ว่าเรื่องบ่อเลี้ยงกุ้งนี่ พี่บอกตรงๆเลยไม่ไหวว่ะสถานการณ์มัน หลายเรื่องเลยช่วงนี้ เฮ้ยแล้ว พวกเราอะเป็นไงกันบ้างช่วงนี้
ผมก็รับจ้างทั่วไปเหมือนเดิมพี่พอได้ทำงานหาเงินเลี้ยงลูกพี่ลูกก็โตขึ้นทุกวันต้องใช้เงินเยอะครับ
เออก็ดีนะเอาแล้วตาหนึ่งล่ะ
อืมก็ยังขับเรืออยู่ที่เดิมแหละ พ่อแม่อะแก่ตัวขึ้นทุกวันก็ต้องดูแลกันไป ส่วนเมียนะ ก็ทำปลากระบอกล้าขายอยู่ที่ตลาดร้อยปีนี่แหละ
อ๋อ ปลากระบอกล้าที่มีชื่อเสียงโด่งดังของปากพนังเนี่ยนะ
ใช่
ชื่ออะไรแล้วนะ สูตรไข่ป้าอองเออได้ข่าวว่าอร่อยที่สุดในประเทศเลยนะ
ลุงลุงไข่ป้าออง ใช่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  นะตอนเนี้ยเขาได้รับรองเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริแล้วนะ
อืม เออ ศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริที่อยู่ตลาดร้อยปีของปากพนังเนี่ยนะ
นั่นแหละ
เออสงสัยต้องไป ชิมกันซะหน่อยแล้วมั้งเนี่ยเอ้าแล้ว เอ่อพี่เจล่ะทำอะไร
อ่าผมอะตอนนี้ก็เลี้ยงปลานิลอยู่ที่ปากแพรกเนี่ยครับพี่
ปลานิล
ใช่มันช่วงนี้อ่ะ อ่ามันไม่ค่อยมีเรื่องปัญหาเรื่องน้ำเค็ม
อ๋อ
ดีหน่อยนึงหาทำมาหากินสะดวกครับพี่ช่วงนี้
เฮ้ยปลานิลก็ดีนะปลานิลเนี่ยเป็นปลาพระราชทานเชียวนะ เออแล้วแล้วช่วงเนี้ยมันมันมี
ใช่ครับพี่
โรงงานที่มันแปรรูปเป็น พวกปลานิลกระป๋องอะไรพวกเนี้ยเออไม่รู้ว่าพวกเราจะสนใจกันหรือเปล่าเนี่ย
อืมเป็นอะไรที่น่าสนใจนะเราเราเราน่าจะไป มีอะไรที่ กลับมา ทำกันได้นะ
เออว่างๆก็เอ่อลองไปดูกันนะ
น่าสนใจอยู่น่าสนใจ
ครับครับ
อืม
ได้ได้ครับพี่
ตามที่สั่งได้แล้วค่ะ
โอ้ขอบคุณครับกี่บาทครับเนี่ย
เจ็ดสิบบาทค่ะ
เอ้า เฮ้ย เป๋าตังค์หายว่ะ
ดูดีนะ
อืมไม่เป็นไรครับพี่ เดี๋ยวผมจ่ายให้ เมื่อก่อนน่ะพี่ยังเคยเลี้ยงพวกผมมันอยู่เลยผมยังจำได้นะครับพี่
เฮ้ย
อยู่กันมานานแล้ว
เอ้า เอางั้นเหรอเฮ้ยงั้นก็ขอบใจมากนะเว้ย เฮ้ยแล้วถ้ามีอะไรมีโอกาสอะไรขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะช่วยพวกเอง เฮ้ยขอบใจมากนะเว้ยสู้ๆกันนะทั้งสามคน ครับ
ได้
คร
สวัสดีครับพี่
ครับพี่
เออั
บ
ครับพี่
กลับก่อนเลยนะ
ครับครับ
ครับครับพี่
เออเออ
สวัสดีครับบอส เชิญครับ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับคุณเลขาเฟิร์นคนสวย วันนี้ยังน่ารักทุกวันเลยนะครับ
พี่ซันนี่ก็ปากหวานตลอดเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
คุณเฟิร์นคะแพรมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ พอดีบริษัทเราขายสินค้าออกไปได้เยอะมากเลย แต่รายรับกลับน้อย เพราะมันไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่อะค่ะ คุณเฟิร์นช่วยดูเอกสารนี้ให้หน่อยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ
อืมใช่เลยใช่เลยเฟิร์นว่ามันแปลกๆนะคุณแพลว
อืมงั้นคุณเฟิร์นช่วยสืบๆดูให้หน่อยนะคะแพรว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่เลย
ได้ค่ะคุณแพลว
อ้าวพี่เอ็มสวัสดีค่ะ
อ้าวน้องแพลวไม่เจอกันนานสวยกันเยอะนะเนี่ย
พี่เอ็มก็ยังปากหวานเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังหล่อน่ารักเหมือนเดิมด้วย ช่วงนี้ทำอะไรอยู่คะ
พี่ก็ ทำคาเฟ่เล็กๆแล้วก็สวนส้มโอส่งออกน่ะ
ว้าว ดีจังค่ะ ตอนนี้แพรทำปลากระป๋องส่งออกอยู่ปากพนังบ้านเรานี่แหละค่ะ ว่างๆให้พี่เข้ามาเยี่ยมชมที่บริษัทได้นะคะ แพรอยากได้คำแนะนำดีๆจากคนเก่งๆอย่างพี่
น้องก็ชมพี่เกินไปดีเลยครับเผื่อเราได้ทำธุรกิจร่วมกัน
แพรดีใจและยินดีต้อนรับที่สุดเลยค่ะ นี่นามบัตรแพรนะคะ
อ๋อครับ อ๋อขอถามอีกเรื่องได้ไหม
ได้ค่ะ
พี่ขอไปบ่อยๆได้ไหม
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะเสี่ย เชิญค่ะ เป็นไงคะเสี่ยพอใจในสินค้าไหมคะ
ดีมากครับ ถ้าคุณยังหาของให้ผมมากแบบนี้ในราคาที่ถูกๆ ผมจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้คุณแน่นอน
ได้ค่ะเสี่ยเดี๋ยวฉันจัดการให้เองค่ะ
ดีมาก <laughs>
ไฮเพื่อนโชค
เอ้า เป็นไงไปไหนมาไหนถึงมาที่นี่ได้เพื่อนมีอะไรให้รับใช้มั้งอืม้
โอ ยอย่าว่าให้เถ้าแก่ใหญ่ฟาร์มปูรับใช้เลย
อืม
เอ้ยเดี๋ยวนี้เป็นยังไงล่ะเห็นว่ามีกิจการฟาร์มปูขาวใหญ่โตเดี๋ยวจะมาขอดูซะหน่อยนะนี่
ใช่แล้วเพื่อนน่ะกิจการใหญ่โตมากมายอย่ามาทำอะไรกับปู
แหมบริษัทใหญ่โตอะไรแล้วเดี๋ยวนี้ยกให้ลูกสาวไปหมดแล้วเนี่ยมันมีกิจการอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะเผื่อว่าอ่ามีปัญหากับเรื่องหนึ่งอ่าเราก็จะมีเรื่องนี้อ่าเอาไว้มาสนับสนุนต่อไง
อืม อ่าได้เลยเพื่อนได้ได้ ได้เดี๋ยวเราพาไปดูทุกช็อตทุกรายละเอียดเลย
เฮ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณจริง
ไอ้ <laughs> ยินดีเลยเพื่อนเราได้มีธุรกิจอะไรร่วมกันได้
ๆอ่า
อ่า
โอ้ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจริงๆไป
ไปไปเดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน
ความสุขและความสมหวัง ลุ่มน้ำปากพนังล้นเกล้าหลังน้ำพระทัย พระราชดำริ ให้เป็นลุ่มน้ำยิ่งใหญ่ ซาบซึ้งพระทัยในหลวงห่วงปวงประชา ทรงพระปรีชาสร้างสรรค์ จุดประกายฝันให้เกษตรกรทั่วหน้า ท่านทรงเผื่อแผ่ให้เป็นอู่น้ำข้าวปลา ศรัทธาแรงกล้า ทั่วลายิ้มย่อง ผ่องใส ปากพนัง มุ่งหวังกีดกันน้ำเค็ม ทะเล